เพลินพุงวันนี้ครับ จะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นร้านลับที่อยู่ในธัญบุรีคลองสี่บอกครับร้านนี้มีแต่ของน่ากิน ไม่ว่าจะเป็นซาซิมิรวมข้าวปั้นหน้าบันได หรือจะเป็นข้าวปั้นหน้าต่างๆ และยังมีของกับแกล้มอีกมากมาย จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
มาทุกคนตอนนี้ผมอยู่ร้าน Ainoki ต้นไม้แห่งความรักครับผมเป็นร้านลับอาหารญี่ปุ่น อยู่ย่านคลองสี่ข้ามสะพานคลองสี่มาหน่อยเลยมาสักประมาณร้อยเมตรเลี้ยวขวามาจะเจอร้านอาหารญี่ปุ่นจะเป็นแนวกึ่งอิซากายะหน่อยๆด้านนอกนี่คือแบบบรรยากาศดีเหมือนอยู่ญี่ปุ่นแล้วเราก็สั่งอาหารที่เป็นแนวกับแกล้มอิซากายะนะหรือใครจะมากินแบบครอบครัวก็จะมีอาหารเป็นเซตเป็นครอบครัวนะซึ่งบอกเลยอาหารอลังการมากๆทุกคนเยอะมากไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลยเออเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าท้องมันร้องกอกๆและที่เห็นเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนยังมีเมนูเยอะใครสนใจลองมากินกันได้นะครับผมเมนูแรกเขาจะเป็นปลาดิบรวมสามอย่างเขาจะมีแซลมอนฮามาจิแล้วก็ทูน่าและนี่ครับจะเป็นข้าวปั้นหน้าบันไดครับก็จะเป็นแซลมอน burn ไฟนะครับผมแล้วก็จะมีแบบสดๆ on top ด้วยซอสต่างๆครับส่วนถัดมาเขาจะเป็น Aussie roll ห้าชิ้นกับ Ainoki roll ห้าชิ้นครับฝั่งหนึ่งจะเป็นแซลมอนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเนื้อออสนะครับผมถัดมาครับจะเป็นแซลมอน burn ไฟเทอริยากิครับน่ากินมากนะส่วนนี้ครับจะเป็นข้าวปั้นหน้าต่างๆเขาก็จะมีปลาไหลปลาตาเดียวปลาซาบะปลาแซลมอนนะครับผมเอ็นข้อไก่รสวาซาบิมาในส่วนตระกูลปลาย่างเขาก็จะมีปลาชิมาฮอกเกะย่างเกลือแล้วก็ปลาไหลย่างทาซอสนะครับผมส่วนถัดมาจะเป็นปลาไข่ย่างและยังมีฝั่งสเต็กที่เป็นปลาแซลมอนสเต็กกับสเต็กหมูนะครับผมของกินเล่นก็ยังมีทาโกยากิกับเฟรนช์ฟรายชีสครับและนี้จะเป็นเซตโปรโมชั่นนะผมเป็นแซลมอนซาซิมิกับยำแซลมอนแซลมอนชิ้นใหญ่มากปิดท้ายด้วยโซนราเมนครับก็จะมีราเมนผัดกะเพราหมูหมี่เย็นแซลมอนราเมนน้ำข้นราเมนต้มยำหมูและปิดท้ายด้วยราเมนหม่าล่าโอ้โหทุกคนที่พูดเมนูมามันน่ากินทั้งนั้นเลยมาทุกคนเอาตรงหน้าก่อนเลยดีกว่านี่คือแซลมอน roll ชิ้นโตๆนะแล้วจะเป็นแบบ burn ไฟมานะทุกคน ดูดิผมสายแซลมอน burn อยู่แล้วไปครับ อืมข้าวอร่อยมากทุกคนข้าวเขาปรุงมาดีแล้วความนุ่มกำลังดีเลยแล้วตัวแซลมอนมันหอมๆกินคู่กันกับข้าวอร่อยมากเลยเฮ้ยผมชอบข้าวมากเลยผมเป็นสายกินข้าวไงถ้าข้าวปั้นร้านไหนข้าวอร่อยอ่ะมันจะทำให้ข้าวปั้นอันนั้นอร่อยมากซึ่งอันนี้ดีมากเลยอันนี้เป็น Aussie roll ก็จะเป็นเนื้อ Aussie นะครับผมออสเตรเลียนะครับผม roll อย่างงี้อันนี้ไม่ค่อยเห็นข้าวนะเห็นแต่มีแบบปูอัดมีไข่หวานนะ เนื้อออสอร่อยมากหอมมากผมชอบอันนี้มากกว่าแซลมอนอีกแซลมอนมันไม่ค่อยมีกลิ่นมันไงแต่เนื้อออสมันมีกลิ่นหอมจัดๆเลยทุกคนถ้าผมกินนะผมกินแค่ซูชิอ่ะอย่างละคำอย่างละคำก็อิ่มแล้วแอบเหลือบไปเห็นทุกคนมันอยู่ไกลสายตานี่คือเนื้อออสแต่คำเบิ่มๆทุกคนแผ่นนี่หนาๆนะเราวาซาบิเพิ่มซะหน่อย เอาละโกยซอสหน่อยนะครับผม หูยไปครับผมมันจะอิ่มนะคำนี้แหละวะ อันนี้โคตรดีเนื้อนุ่มแล้วก็ละลายและกลิ่นเนื้อหอมมากว้าวเนื้อออสที่นี่ดีทุกคนใครมาแนะนำจานนี้เลยลองสั่งดูเนื้อออสที่เป็นคำชิ้นใหญ่ๆสะใจจริงๆทุกคนนี่นี่หว่ายังไม่จบมาทางฝั่งซูชิเหมือนเดิมปลาที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในใจผมที่สุดแล้วนั่นก็คือปลาตาเดียวนี่คือปลาที่ผมชอบที่สุดแล้วนี่เป็นปลาที่ผมชอบมากแต่มันกินเยอะไม่ได้มันเลี่ยนปลาตาเดียวมันจะมีความมันมีความหอมแต่ผมแบบชอบที่สุดแหละอันเนี้ยไป อือหือมันมันหอมมากปลาตาเดียวมันแบบนวลๆในปากบางคนไม่เคยกินบรรยายให้ฟังเหมือนเรากินแบบมันหมูอ่ะกินออกไปแล้วแบบน้ำมันจะจุยๆแล้วก็ละลายระเบิดออกมาอร่อยมากอร่อยมากโอ้ทุกคนเมนูมันค่อนข้างเยอะเลยว่ะนี่ดีกว่าเด่นสง่านี่ข้าวปั้นบันไดครับผมก็คือเขาจะมาเป็นชั้นนี้มันจะมีแซลมอนหกชิ้นกับซอสต่างๆแล้วก็แบบ burn ไฟไม่ burn ไฟเราเอาแบบ burn ไฟดีกว่าสาย burn สาย burn นี่ดีกว่าน่าจะเป็นแบบเทอริยากิโหน่ากินมากอะในกล้องน่าจะน่ากินเหมือนกัน อืมโอ้แซลมอนที่นี่อร่อยผมรู้สึกว่าคุณภาพเขาดีแล้วมันหนาพอเขาหั่นหนาเนี่ยมันเหมือนได้กินได้เคี้ยวแซลมอนจริงๆเว้ยผมเคยไปกินบางร้านเขาก็แบบแอบบางนิดนึงอ่ะนึกออกไหมแล้วเวลากินมันก็เออก็อร่อยดีแหละมันละลายอ่ะแต่มันไม่ได้ค่อยสัมผัสโดนนี่อีกอันนึงเนี่ยเป็นซอสมิโซะหรือซอสอะไรด้านบนเนี่ยไม่ชัวร์เดี๋ยวลองดูก่อน อืมซอสมิโซะนี่อุ้ยหอมมากเลยมีความเค็มๆหอมๆเมนูนี้ดีคนชอบกินแซลมอนนะ
เธอลืมอะไรหรือเปล่า
ฮะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรอ่ะ
กินซูชิร้านนี้เธอไม่จิ้มแม้แต่คำเดียวเลยนะลืมลืมโชยุหรือเปล่า
เออว่าลืมใส่โชยุเลยคือเรากินแต่วาซาบิเนี่ยโชยุอยู่ตรงเนี้ยเราไม่ได้จิ้มโชยุให้มันกลบรสชาติของซูชิเลยคือซัดอย่างเดียวเลยทุกคนเราจะได้รสชาติที่แท้จริงนะถ้าเราจุ่มโชยุมันอาจจะแบบกินโชยุมากลบข้างๆเลยนี่คือแซลมอนโรอ้าวนี่ดูดิน่ากินมากแปะทองมาด้วยนะนี่ โหไม่รู้ว่าซอสด้านบนคืออะไรนะน่าจะเป็นพวกแบบ spicy spicy นะไปครับ อืมข้างบนเป็นซอสมาโยทุกคนถ้าใครชอบแซลมอนสายแบบ clean clean ได้กลิ่นแซลมอนชัดๆมาทางนี้เลยเป็นแซลมอนบันไดนะที่เป็นแซลมอน burn ไฟแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบตัว roll และซอสมันจะฉ่ำๆกลิ่นซอสมันจะหอมๆแรงๆหน่อยอันนี้อร่อยผมชอบตัวนี้นะผมเป็นคนกินซอสอ่าพี่ครับรบกวนเติมซุปให้หน่อยครับผมแอบบอกอะไรอย่างหนึ่งคือที่เนี่ยถ้าเรามากินนะไม่ว่าจะสั่งอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีซุปเว้ยเป็นซุปดาชิเติมให้ฟรีไม่อั้นแล้วบอกเลยโคตรอร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แหละตอนมาถึงเรายังไม่ได้ถ่ายเราเราลองชิมซุปดูทุกคนดูดิ หมดหมดไปสองถ้วยแล้วคือซุปอร่อยมากซุปดาชิอร่อยมากรอรอเขามาเติมให้เติมแบบไม่อั้นเลยทุกคนเรามาถึงนะเราสั่งกับแก้มสักอย่างแล้วก็เก๊กฮวยบูดสักแก้วพร้อมกับซุปร้อนๆนะกินเก๊กฮวยบูดกำลังกึ่มกึ่มแล้วก็ซดซุปไปฟื้นแล้วก็ได้กินเก๊กฮวยอีกโอยาวบอกเลยยาวซุปอร่อยจริงๆทุกคนปกติเราจะได้กินแต่พวกซุปมิโซะมันจะมีแต่โทนแบบเค็มๆแล้วก็หอมๆเต้าเจี้ยวแต่เนี้ยที่เด็ดเลยกินได้เรื่อยๆนี่ทุกคนให้ดูปลาดิบที่นี่นะดูความหนาแล้วกันอันนี้คือปลาทูน่า ดูความหนาเอา ดูดิชิ้นแบบเบิ่มๆอ่ะแล้วดูแซลมอนนะครับผมดูดิ โอ้โหดูความหนา นี่คือถ้าคนชอบกินซาซิมินี่ผมว่าน่าจะชอบมากๆเลยแล้วนี้ครับปลาฮามาจิ เนื้อแบบใสๆนะผมลองชิมดูซิปกติผมก็ไม่ค่อยกินนะปลาดิบอ่ะอ่ะอ่ะลองดูลองดูอ่ะจุ่มโซยุสักหน่อย ไปครับ อืมปลาถือว่าดีทุกคนรสสัมผัสที่แบบมันมีรสชาติของปลาความแบบเปรี้ยวนิดๆแล้วก็โชยุมาตัดเค็มผมอาจจะไม่ค่อยชอบ feeling ความหนึบๆมันแต่อร่อยถือว่าอร่อยใครสายปลาดิบสายซาซิมิลองมาดูดูนะผมว่ามันเน้นมากมันสะใจมากขอบคุณครับและนี่ครับผมซุปมาแล้วเปิดให้ดูอีกรอบ ชุบ โอ้ยล้างคอซะหน่อย อ่าหูยซุปอร่อยอ่ะผมกล้าพูดเลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่ซุปอันนี้อร่อยแบบติด top top ในใจผมเลยถ้าไม่เชื่อลองมาโดนดูนะอร่อยมากซุปอร่อยมากเรามาฝั่งราเมงบ้างดีกว่าทุกคนนี่เห็นมาตั้งแต่เสิร์ฟแล้วเป็นหมี่เย็นแซลมอนทุกคนแต่ตอนนี้มันแอบไม่เย็นแล้วนะเพราะว่าเราก็ทิ้งไว้นานนะเราจะคลุกๆหน่อยนะเป็นแบบแซลมอนแบบมีไข่กุ้งนะอืมเว้ย มันก็จะมีแบบแซลมอนสับแล้วก็มีไข่กุ้งนะต้องลองชิมดู หอมหอมซอสออกแบบเค็มๆหวานๆเส้นเหนียวนุ่มหนึบ อืมเมนูนี้กินแล้วสดชื่นน่าเสียดายเราทิ้งไว้นานไปหน่อยนะเรามัวแต่ไปสนใจกับอย่างอื่นนะคือที่นี่เมนูเขาเยอะไงทุกคนเราอยากกินทุกอย่างเลยอะราเมนน้ำข้นทุกคนอืมดูหมูดูหมูอุ้ยกระเด็นกระเด็น ไปครับลองชิมดูก่อนนะมา น้ำซุปน้ำซุปดูให้ดูน้ำซุป น้ำซุปอร่อยมากน้ำซุปกระดูกหมูหอมมากเลยทุกคนผมเป็นสายน้ำซุปกระดูกหมูไงมันมีความข้นมันมีความหอมที่สำคัญคือไม่เค็มมากผมชอบมากปกติเวลาเรากินราเมนไปเรื่อยมันจะกินคำแรกอร่อยคำต่อไปมันรู้สึกแบบมันเริ่มสะเทือนนิดๆกินจนจะหมดมารู้สึกว่าทำไมมันเค็มจังแต่อันเนี้ยกินได้เรื่อยๆแล้วไม่เค็ม อือหือเอาจริงมะมาสั่งราเมงสักถ้วยแล้วก็เก๊กฮวยบูดสักแก้วโอ้โหจบอันนี้คือจบแล้วเราก็นั่งกินข้างนอกบรรยากาศดีๆนะบอกเลยโคตรดีอันนี้เป็นราเมนต้มยำทุกคนก็จะมีไข่นะ อืมไข่ดี เฮ้ยน้ำซุปที่นี่ดีมันมีความญี่ปุ่นปนไทยมันไม่ได้มาทางต้มต้มยำแบบไทยจ๋าๆแต่อันนี้เป็นญี่ปุ่นด้วย อุ๊ยอันนี้ใครชอบรสจัดจ้านผมว่าน่าจะชอบอันนี้อันนี้อร่อยเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆแล้วก็มีกลิ่นอายญี่ปุ่นดีอุ้ยดีทุกอย่างเลยว่ะมาอย่างกับมาอวยร้านเราหามาแบบร้านลับแบบน่ากินน่ากินนะทุกคนอารมณ์แบบร้านญี่ปุ่นกลางทุ่งนาเขาไม่ได้จ้างด้วยนี่อันนี้จะเป็นสูตรใหม่ครับผมเป็นหม่าล่าเราซัดเลยซัดกับหมูเลย อือหือโอ้กลิ่นหอมมากตอนนี้เราเหมือนแบบอยู่ที่จีนอะแต่ถ้าจีนมันไกลมันเหมือนอยู่ห้วยขวางแล้วกัน <laughs> ไปครับ อือหือ โอ้อันนี้หอมตัวน้ำซุปหม่าล่าเขาไม่เผ็ดมากไม่ชาออกไปทางหอมๆพริกของหม่าล่าถ้าใครไม่ชอบกินแบบเผ็ดมากอันนี้ถือว่าดีมันยังคงสไตล์เป็นญี่ปุ่นแต่มีกลิ่นอายของหม่าล่าเพิ่มเข้าไปเฮ้ยอันนี้ดีว่ะคือเหมือน base น้ำซุปเขาคงใช้น้ำซุปของญี่ปุ่นนั่นแหละแต่เพิ่มพริกหม่าล่ามันทำให้รสชาติมันเป็นแบบสไตล์แบบหม่าล่าญี่ปุ่น <laughs> มาคุณแม่มาลองชิมดูบอกเลยอร่อยทุกอย่างแบบอร่อยทุกอย่างจริงๆเอาซุปไหมซุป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 
อุ๊ย มาใกล้ๆตัวเลยอันนี้
ทีเด็ดเลยซุปอะบอกเลย
เอออร่อยมาก
ซุปแบบดีมากทุกคนดีจริงๆเออกินแล้วมันแบบมันเหมือน
กินแล้วสดชื่นเลยอ่ะ
fresh ชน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  ชนซุปซะหน่อยทุกคน ซุปอร่อยเอ็นข้อไก่วาซาบิอันนี้เป็นโซนแบบกับแก้มนะเป็นโซนแบบ
วาซาบิ หืม
เฮ้ยกินแล้วเหรอดูดิดูดิโคตรน่ากินอ่ะอืม
กินแล้วแบบนึกถึงสมัยยังซิ่งอ่ะ
อืม โอ้โหตับแก้มเลยเจ๊งมวยบดสักแก้วดีมากเลยเขาจะมีสเต็กอีกนะเนี่ยเนี่ยดูดิดูสเต็กหมูดิจิ้มแล้วหน่อยอืม อืมอร่อยมาก
จริงเหรอ
โคตรดีอ้าว
อ๋อ
สเต็กดีสเต็กดีสเต็กดีผมว่าร้านนี้อาหารหลากหลายแล้วอร่อยปลาไข่
อืม อืม
อ่าลองชิมดูเอากัดก่อนกัดก่อน อื
โหแค่ส่วนหัวยังไม่ถึงท้องก็คือมีไข่แล้วอ่ะ
ม อ่ะลองจิ้มน้ำจิ้มลงไปแล้วปลาไข่ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้หนึ่งสองสาม อ่า อืม
รังแกคนท้องเก่ง
ปลาไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยหลอกให้คุณแม่กินหัวไปก่อนแล้วก็ไข่เน้นๆน่ะมาที่เรา
นิสัยไม่ดีรังแกคนท้อง
โอ้ยโหทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะลองมากินดูว่าผมกับร้านไอโนกิต้นไม้แห่งความรักร้านอยู่คลองสี่ธัญบุรีบอกเลยว่าดีจริงๆถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้มาตามหมุด location ไว้ได้เลยเราให้ดูความหนาของแซลมอนดูดิ ดูความหนามันดิแม่ลองกินดูสักคำด้วยความที่มันชิ้นใหญ่มันก็เลยแบบดูน่ากินนะนะ โอ้โหเฮ้ยเอาออกมาไม่ได้แล้วต้องกินเข้าไปโอ้โห โอ้โหเลยอ่ะนี่อันนี้ยำแซลมอนนะจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นส่วนผมเป็นตัวแทนคนไม่กินปลาดิบนี่เราก็โดนซูชิปลาไหลไปดิ
อุ้ย
อืมนั่นแหละครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกันแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องแชร์กันมาใครอยู่แถวคลองธัญบุรีหรือลำลูกกาหรือแถวเนี้ยผ่านไปผ่านมาแวะกินกันได้ผมเป็นร้านลับที่อาจจะเข้าแบบลึกลับหน่อยแต่บอกเลยดีแน่นอนแล้วคนยังไม่เยอะช่วงนี้คนยังไม่เยอะแต่ถ้าอีกสักพักหนึ่งผมว่าคนเยอะแน่นอนเพราะบรรยากาศร้านดีเย็นๆเนี่ยข้างนอกเนี่ยโหบรรยากาศดีมากวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันครับผมสวัสดี
คุ้ม ใช่ อืม